เราก็จะมาร่ำนะคะ
มีไหมมีมีไฟแช็กไหมมีไฟแช็กไหม มีอยู่ใช่ไหม
ไฟมันติดอยู่นี่ฝั่งนี้ ไฟตะเกียงยังมีอยู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
คุณประสิทธิ์สวัสดี
เออไม่ได้ฝากมากอันนึง
ครับป้าไทยบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ ตอนนี้นะคะ เย็นนี้มีรำนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ของน้องมนนะคะ
เราไม่เอาตู้มาใช่ไหม
เอา
พี่แดงหนูฝากดูห้องหนูด้วย
ครับดูได้ ดู แล้วเนี่ยผมดูอยู่ ไปกวนเดี๋ยวคุณเฟื่องโกรธ เนี่ยดูให้แล้ว
รำขอพรนะคะ ให้กับ เอฟ ซี น้องมนนะคะ
เจกีฬาเป็นแบบนี้ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงแล้ว
สวัสดี
ไม่ถึง
ค่ะ
ร้อย ร้อยเจ็ด บนครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเอฟ
รู้สึกไฟมันจะเป็นไฟเทคนะ
ซีนะคะ
ปิดปิดเปิดเปิด
ง่ายแล้วเนาะก็ไฟ
ใช่แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็ได้หลบเลย
เดี๋ยวก็จะหาไม่เจอนะเจนเจนกีฬาแฟมิลี่เจนกีฬาแฟมิ
เจนกีราแฟมิลี่นะคะ เอฟ ซี
ของปานวอนบัว
ของปานวัน วันวัน
เดี๋ยวเขาเวลาเขาจะหลับก็ ก็ต้องขอโทษนะ
นี่แม่ทินมาถ่ายทางเนี้ยสวยมากเลย
ค่ะ
ช่างเขาทำงานอยู่
สวยมากเลยเห็น
ช่างเขาทำงานอยู่
ใช่ เห็นพระอาทิตย์เลยเห็นองค์ปู่สวยมากมาทางนี้
ไปบ่
สวยมากอ่ะ เนาะ
อันนี้ขาใครเหลือว่างไม่ว่าง
ไปหรอก มันเยอะ
เปิดไฟ
ไม่รู้ครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะมาเด้อเนี่ยนะคะ
นั่งร่ำตั้งแถวแม่
น้องมนนะคะกำลัง
เอาแถวหนึ่งเข้าไปอยู่แถวสอง อยู่แถวสองไม่ได้ ต้องมองไม่ใช่ต้องมองซ้ายมองขวา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน Channel
แถวสองแถวใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นขาตั้งกล้องใครนะอันนั้นนะ อันนั้น อันนั้นของใครอะ
แม่ฮันนี่
เปิดยากกว่าเครื่องหา
ของพี่เราก็มีที่ห้องนึงเอามา
เดี๋ยวค่อยเปิด
เปิดแฟลชเหลือง
แม่ทินมองเห็นหนูไหม อัดอัด จอเนี้ยเห็นไหม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อยู่ตรงนั้นเลย
คุณทองปานวอนเวิร์กนะครับ เราเป็นการขอพรให้นะครับ
ขออำนาจบุญบารมี จง บันดาลพร ให้แก่ คุณทองคานวันเวกและครอบครัว ทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านจงสำเร็จ ดังที่ท่านได้ อธิษฐานจิต ถึงองค์ปู่ตาศรีนาคราช ทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมปรารถนา ขอให้ท่าน สำเร็จสมปรารถนา ก้าวหน้า ท่านปรารถนาสิ่งใด ท่านปรารถนาสิ่งใด
มีก็เอามาให้เลยลูก
ที่ท่านประสงค์ได้
ไม่ได้เอามาไม่มีไม่มีไม่มี
ตั้งจิตขอพร จากองค์พ่อปู่ตาศรีนาคราช
ขึ้นมา
ก็ขออำนาจบุญบารมี
เรียกอย่างเรียนแม่ก็เอามา
ขององค์ปู่ นาคราช
อันนี้ก็
จงบันดาลพร ส่งไปถึงคุณทองคานวันเวกและครอบครัวด้วยเถิด
ปากมัน
ขอให้ท่านจงสำเร็จสมปรารถนา ดังที่ท่านได้ปรารถนาถึง
เอาไปตกที่ผมมาไปใส่เลย
สาธุ
นิกมานี่นิกมานี่
สาธุ
ไปไปไปมีแต่โคม
ดูลูก
ลูกหลานจะไหว้บูชาขอพร ด้วยผลไม้
อืม ไปดูลูกไป
ธูปเทียนบูชาพวงมาลัย
เนื้อซื้อมาให้พรุ่งนี้
ดอกไม้ส้มโอ ส้มและ สับปะรดน้ำแดงเก้าขวด
มาแกะของของวัน
พร้อมด้วยนางรำกี่ท่าน นางรำ
นู่นไงแม่ดา
นางรำกี่ท่านทั้งหมด
เก้าท่าน
เก้า
นางรำเก้าท่าน ขอองค์พ่อปู่ตาศรีนาคราช จง รับไหว้ และ
โอ้ยเนาะ
นางรำของตนด้วย
มัน มาห่วงกันบ้านี่ เออ ไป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  ไป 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 ไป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 โอ้ยโอ้ยนี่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  นิกกี้นิกกี้ไปไป นิกกี้ห่วงกันบ้านี่ฮะไปเร็วเร็วเร็วไปไปไป นิกกี้ นิกกี้ไปเร็ว ไปไปไป
ได้เห็นหรือเปล่า
ไป ห่วง อันนั้นเขาใกล้เด้ เขาใกล้ไม่ได้นี่
ไม่ได้ไปทางนาด้วยคอยไม่อยู่ทางนาคอยอยู่ทางนั้น
บิลลี่บิลลี่เอามาเร็ว
มันห่างไปขึ้นมาเพราะว่าห้าคนมันห่างเกินไป ไม่มันห่าง
เสี สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนนอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ตอนนี้เขายังไม่เริ่มงานกันนะ เอฟ ซี นะเปิดไลฟ์ทำงานกันอยู่นะครับ ความมืด